สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ พระก็อาจจะ หายากนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ไปเจอเยอะอยู่ นะครับแต่เขาเปิดราคาค่อนข้างแรงนิดนึงผมเลยไม่ได้เอามา ก็เลยเลือกเลือกมานะครับเลือกเลือกมาเท่าที่สู้ไหว นะครับถ้าอันไหนแพงมาก องค์เป็นหลักหมื่นอะไรประมาณนี้บางทีเราก็ เอามาเราพูดตรงๆเอามาไม่รู้จะมาขายให้ใครอะครับ นะครับ ผมไม่ได้มีลูกค้าที่ มีกำลัง จะซื้ออะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับจะพูดตรงๆเนาะ นะก็เลยไม่ได้ส่วนใหญ่พระถ้าแพงๆมากจะเช่าก็กรณีที่ชอบจริงๆนะครับ หลักการในการดูพระก็เหมือนเดิมนะฮะ พิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่า นะครับสามอย่างนี้สำคัญ นะครับดูให้ได้ดูให้เป็นฮะแล้วเราจะได้ของดีในราคาที่สามารถจับต้องได้ นะครับเอาไหนมาดูกันเนาะวันนี้ผมได้อะไรมาบ้าง นะฮะ ก็ เอ่อ องค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงิน นะครับองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงิน เหรียญหลวงปู่มั่นเนื้อเงิน นะครับนี่เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นเนื้อเงินนะฮะ นะครับออกวัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมานะครับปี ปีสามเจ็ด นะครับหลวงพ่อพุธปลุกเสก นะครับ แล้วก็เลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินข้างนอกอีกชั้นหนึ่งพร้อมห้อยพร้อมใช้เลย นะฮะ คือ หลวงปู่มั่นเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นเกจิที่ มีลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างที่จะเยอะมาก นะครับรวมทั้งอาจารย์สิงห์อาจารย์สิงห์ก็เป็นอาจารย์หลวงพ่อพุธ นะครับก็เป็นพระสายป่าเหมือนกัน นะครับก็เป็นพระสายป่าเหมือนกัน นะฮะ หลวงปู่มั่น นะครับภูริทัตโตนะฮะ <coughs> บางท่านก็ อาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับไปรู้จักพระอาจารย์ฟั่นอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ฟั่นก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเหมือนกันนะครับ นะครับหลวงปู่มั่นนี่ก็ถือว่าท่านเป็นอาจารย์ใหญ่ว่างั้นดีกว่าถ้าพูดกันให้เข้าใจนะครับถ้าพูดกันให้เข้าใจ นะองค์นี้นะครับเนื้อเงิน นะครับองค์นี้เนื้อเงิน ต่อโค้ดชัดเจนนะครับแล้วก็ number ชัดเจน นะครับพระแท้ดูง่ายๆ นะครับพระแท้ดูง่ายๆเหรียญหลวงปู่มั่นเนื้อเงินเลี่ยมเงินพร้อมใช้หลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมาปลุกเสกนะครับสวยมากเลยพระนะครับสวยสวยดูแบบ ไม่รู้สินะผมผมเห็นเป็น เนื้อเงินแล้วผมรู้สึก ดูแล้ว ดูแล้ว สบายตาดีครับ เห็นแล้วชอบเลยชอบก็เลยขอเช่าเข้ามา <laughs> องค์นี้ นะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวด เนื้อว่าน นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน นะครับ หลวงปู่ทวดเนี่ยนะฮะที่โด่งดังเนี่ยก็มีชื่อเสียงเนี่ยก็จะเป็นทางของจริงๆแล้วมีชื่อเสียงทั้งนั้นแหละนะฮะ นะครับแต่ที่ราคาแพงๆหน่อยก็จะสองสี่เก้าเจ็ดนะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ อ่าเป็นเจ้าอาวาสณตอนนั้นนะครับปลุกเสก นะครับจริงๆก็ไม่ได้มีหลวงปู่ทิมลงองค์เดียวแล้วนะฮะก็มีเกจิทางสายใต้อีกหลายๆท่านนะครับหลวงปู่เสก นะครับ ก็พระหลวงปู่ทวดนะครับคือพระนิรันตรายนะครับไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้ นะครับองค์นี้เป็นเนื้อว่าน นะครับองค์นี้เป็นเนื้อว่าน สวยนะนะครับสวย นะครับไข่ว่านจับเต็มองค์เลยพระ แล้วก็เป็นงานเลี่ยมเงินพร้อมใช้ นะครับเป็นงานเลี่ยมเงินพร้อมใช้ผมก็ถือว่าพระหลวงปู่ทวดก็เป็นพระอย่างหนึ่งที่น่าใช้น่าห้อย นะครับเป็นพระที่น่าใช้น่าห้อยผมถือว่าพุทธคุณเนี่ย ไม่เป็นสองรองไข่นะครับหลวงปู่ทวด วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับนะฮะเลี่ยมเงินพร้อมใช้ครับ องค์นี้ รูปหล่อ หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร นะครับองค์นี้พิมพ์ขี้ตา พิมพ์ขี้ตากับพิมพ์นิยมเนี่ย นะครับเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะฮะว่าพิมพ์ขี้ตาเนี่ย นะครับพิมพ์เขาจะเป็นแบบไหน นะครับพิมพ์นิยมพิมพ์เขาจะเป็นแบบไหน อะไรประมาณนี้องค์นี้คือพิมพ์ขี้ตา นะครับแล้วก็ถ้าพิมพ์นิยมเนี่ยนะฮะก้นเขาจะมีช่อองค์นี้ไม่มีช่อนะครับองค์นี้ไม่มีช่อ นะครับก้นเขาจะมีช่อพระองค์เนี้ย เนื้อหาธรรมชาติความเก่า สวยงามครับ นะครับพระหลวงพ่อเงินเนี่ยนะฮะเด่นนะครับเด่นๆเลยก็ทาง คงกระพันชาตรีแล้วก็เมตตามหานิยมโชคลาภนะครับพระหลวงพ่อเงิน นะครับองค์นี้ก็เลี่ยมเงินพร้อมใช้อีกองค์หนึ่ง นะครับวันนี้ผมได้เลี่ยมเงินมาสี่ชิ้นนะ นะครับผมได้เลี่ยมเงินมาสี่ชิ้นวันนี้ นะฮะพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงิน นะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร นะครับสวยนะฮะพระพระสวยดูแบบดูง่ายๆมันๆเลย นะครับ องค์นี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงินอีกองค์หนึ่ง นะครับ หลวงพ่อเงินฮะนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงิน นะฮะ <coughs> เขาเรียกว่าเหรียญเม็ดยานะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเหรียญเม็ดยานะฮะ เหรียญเม็ดยา เอ่อหลวงพ่อเงินบางคลาน นะครับ รุ่นพระพิจิตร นะครับเขาเรียกว่าเหรียญเม็ดยา นะฮะ ก็ พวกมวลสารพวกฉนวนโลหะธาตุแผ่นยันก็จะมีมาจากหลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกฉนวนเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงิน นะครับรูปหล่อหลวงเอ่อรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะฮะฉนวนเหรียญหลวงปู่ภูวัดท่าเอ่อ หลวงปู่ภูหรือเปล่าหลวงปู่ภูใช่ใช่ใช่นะครับฉนวนเหรียญหลวงปู่ภูฉนวนตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษ เอ่อ ฉนวนตะกรุดหลวงพ่อเดิมอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ถือว่ามวลสารพวกโลหะธาตุพวกนี้ ดีมากเลยนะฮะ นะครับแล้วก็เกจิที่ปลุกเสกเนี่ย นะครับ เกจิที่ปลุกเสกเนี่ยก็ถือว่าสุดยอด นะครับเกจิปลุกเสกก็เยอะมากนะฮะเกจิดังทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับก็จะมีใครมั่งตอนนั้นก็ ปีสี่สามก็จะมีใครนะครับ เกจิชื่อดังหนึ่งร้อยหกสิบเก้ารูปนะฮะสวดตั้งแต่หกโมงเย็นจนสว่าง นะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังนะก็จะมีหลวงพ่อพูนไผ่ล้อม นะครับหลวงพ่อสง่าราชราชราชบุรีนะครับหลวงพ่อสวัยวัดปีดาราม นะครับ หลวงพ่อหลวงพ่อขวัญสามงาม พิจิตรหลวงพ่อตีชัยนาทนะครับหลวงพ่อหงสุรินทร์นะครับหลวงปู่หมุน นะครับ หลวงปู่หมุน เอ่อสักแก้วหลวงปู่หมุนบ้านจานนะฮะนะครับหลวงพ่อเอียดบางบานหลวงพ่อเขียววัดละเวโคราชนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับเขาถึงชอบพูดกันว่าหลวงปู่หมุนเสกหลวงปู่หมุนเสกก็หลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนท่านก็ได้มาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับแล้วหลวงปู่หมุนท่านก็ยังบอกนะฮะว่าหลวงพ่อเงินนะครับ ได้มาร่วมอยู่ในพิธีด้วยแล้วนะฮะเพราะว่าเขาจะ จัดที่นั่งให้หลวงพ่อเงินด้วยนะครับในการมาร่วมปลุกเสก นะครับ <coughs> ก็ ประสบการณ์ก็ถือว่าสุดยอด นะครับหลังจากได้ปลุกเสกแล้วก็ นะฮะหลังจากได้ปลุกเสกแล้วก็จะมีการ เขาเรียกว่าไงนะ เขาจะ ได้ทดลองยิง นะครับได้ทดลองยิงก็ได้หยิบพระหลวงพ่อเงินนี่แหละนะครับ เอามาสองสามชิ้นแล้วก็มาห่อด้วยผ้าขาวเอาไปวางไว้ที่พวกใต้ต้นไม้พวกต้นพิกุลกับเสาไฟอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วก็ทดลองยิงฮะ ก่อนจะยิงก็ยิงขึ้นฟ้าก่อน นะครับยิงขึ้นฟ้าหลักในการยิงก็จะยิงขึ้นฟ้าก่อนว่าปืนทำงานจริงนะครับยิงก็คือเปี้ยงเลย นะครับแล้วก็อีกลูกนึงก็ใส่เข้าไป นะครับพออีกลูกนึงใส่เข้าไปทีนี้ก็ลิงเล็งฮะเล็งไปที่วัตถุมงคลนะครับ เล็งเข้าไปครับไกสับครับแต่ลูกไม่ออกครับ ก็เลยมาเปิดมาเอาลูกออกมาดูนะฮะมีการทำงานของลูกจริงนะครับไกสับลงไปจริง นะครับไกสับลงไปจริงนะฮะ นะฮะ แต่ลูกไม่ออก นะครับลูกไม่ออกไม่ทำงานนะ นะครับ ทีนี้ก็เลย เอาลูกใส่เข้าไปเหมือนเดิมลูกที่ว่ายิงไม่ออกเมื่อกี้นะครับแต่ยกขึ้นไปบนฟ้า นะครับ ก็เลยกด ตุ้ม นะครับทำงานครับก็ถอดลูกออกมาดู นะครับก็มีเอ่อเข็มชนวนแทงไปสองครั้ง ก็ถือว่าสุดยอดนะฮะนะครับเรื่องสายเหนียวนี่หลวงพ่อเงินนี่ท่านไม่เป็นสองรองใครจริงๆนะครับสุดยอด นะครับปีสี่สาม นะครับปีสี่สองสี่สามอ่ะนะครับประมาณปีสี่สามเพราะตอนนั้นหลวงปู่หมุนท่านได้ร้อยห้าปีก็ประมาณปีสี่สามตรงนี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงินนะครับ สวยนะฮะสวยส่วนนี้ก็เป็นพระขัน นะครับส่วนนี้เป็นพระขันฮะพระขันงาแกะ นะครับพระขันนี้เราก็เราก็คิดถึงเกจิองค์เดียวนะครับหลวงพ่อโศกปากคลองบางคกนะครับพระขัน นะครับคิดถึงไปทางหลวงพ่อโศกปากคลองบางคกจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ เอ่อถ้าพูดตรงๆแล้วก็ พระขันหลวงพ่อโศกนะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่ก็สามารถใช้แทนกันได้เหมือนกันนะ นะครับพระขันหลวงพ่อโศกกับมีดหมอหลวงพ่อเดิมก็สามารถใช้แทนกันได้เหมือนกัน นะครับพระขันหลวงพ่อโศกปากคลองบางคกเนี่ย นะฮะ แล้วก็ ถ้าพูดถึงราคาก็อาจจะถูกกว่าด้วยนะครับ <laughs> ก็สามารถใช้แทนกันได้ นะครับ ก็จริงๆแล้วมีประสบการณ์หลายๆอย่าง นะครับมีประสบการณ์หลายๆอย่าง ในการ ที่ทำให้พระขันหลวงพ่อโศกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง นะครับค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง นะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการป้องกันภูตผีปีศาจนะครับป้องกันอันตรายเมื่ออยู่กับเอ่อเมื่อจะมีภัยมาใกล้ตัวนะครับ นะฮะแล้วก็ผ่อนหนักเป็นเบา นะครับเป็นที่ยำเกรงต่อศัตรูเป็นมหาอำนาจนะฮะแล้วพระขันของท่านยังสามารถไล่ผีได้ด้วย นะครับ เนาะพระขันของท่านก็ยังสามารถไล่ผีได้ด้วยพระขันหลวงพ่อโศกปากคลองบางโคกเนี่ยนะครับ ท่านถือว่าเป็นอะไรที่ เอ่อพระขันนี่ก็คืออาวุธปลายแหลมฮะคล้ายมีดแต่มีสองคม นะครับพระขันนี่ก็คล้ายมีดแต่มีสองคมเขาเขาเขาก็เรียกกันพระขันนะนะพระขันก็ต้องคิดถึงทางหลวงพ่อโศกปากคลองบางโคกส่วนใหญ่เนื้อที่เห็นก็จะเป็นเขาควายนะครับเนื้อเขาควายพวกเนื้อไม้พวกงาก็มีนะครับ นะครับเอ่อชิ้นนี้เป็นชิ้นนี้เป็นงา นะครับชิ้นนี้เป็นงาไม่ได้เป็นเขาควายฮะชิ้นนี้เป็นงาครับ นะครับ ก็แล้วก็ยังมีเรื่องเล่านะนะครับถ้าหลายๆท่านนะครับเคยฟังเรื่องเล่า นะครับเสือขาว นะครับยิงไม่เข้าเลยเสือขาวนี่ ลูกปืนตำรวจนี่ไม่ระคายผิวเลยเสือขาวนี่นะครับ ท่านเป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อดิ่ง หลวงพ่อดิ่งนี่เป็นอาจารย์ นะครับพูดง่ายๆได้ของดีพ่อดิ่งมาไงพ่อดิ่งนี่ก็สุดยอดนะพ่อดิ่งบางวัวฉะเชิงเทรานี่ไม่ธรรมดานะครับ ตำรวจนะฮะ ไปปรึกษาพ่อดิ่งว่าทำยังไงดีนะครับเสือขาวนี่ ยิงยังไงก็ พูดง่ายไม่ได้คลายเครื่องผิวเลย ใส่เหนียวสุดยอดเลย นะครับ ก็เลย ทางตำรวจจึงมาหาทางพ่อดิ่งนะซึ่งเป็นอาจารย์ของเสือขาว นะครับพ่อดิ่งท่านก็เลยบอกว่า เออ เขาเรียกเขาถ้าภาษาเขาจะเรียกเป็นการคัดของนะครับเป็นการคัดของหลวงพ่อดิ่งท่านก็เลยว่าไม่มีอะไรคัดของของท่านได้ ยกเว้นอย่างเดียวคือพระขันหลวงพ่อโศก นะครับผู้เป็นสาธมิกของท่านเพียงรูปเดียวนะท่านก็ได้ใช้ปลายพระขันนะครับเขียนคาถาตามที่ท่านลงที่ลูกปืนนะฮะ ผลสุดท้ายเสือขาวก็ต้องจบชีวิตโดยการ ล้างอาถรรพ์คัดของจาก พระขันหลวงพ่อโศกนี่แหละ นะครับก็ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับของพวกนี้แต่ แต่เขามีมาตั้งนานละตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนแล้วนะฮะนะครับพวกเกี่ยวกับพวกเครื่องรางของขลังเนี่ย นะครับ พวกเครื่องรางของขลังนี่ไม่ธรรมดาสำหรับ ในประเทศเราเองแล้วก็ในประเทศใกล้เคียงของเราเนี่ยนะครับพี่พี่น้องท้องเราเนี่ย นะครับส่วนใหญ่ก็ประเทศไทยนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเกี่ยวกับพวกเครื่องรางของขลังเนี่ย นะครับส่วนเหรียญนี้นะฮะเหรียญหลวงพ่อรวย นะครับเหรียญหลวงพ่อรวยนี่เป็นเหรียญประสบการณ์เหมือนกัน นะครับเขาเรียกว่าเหรียญห้าแชะคำว่าเหรียญห้าแชะก็คงจะมีประสบการณ์นะครับ นะครับเหรียญห้าแชะนี่คงจะมีประสบการณ์นะฮะ นะครับ ก็เหรียญครบรอบแปดสิบสองปีหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะฮะต่อโคตรรวยตรงนี้ นะครับต่อโคตรรวย นะครับเป็นเนื้อทองแดงฮะนะครับปลุกเสกเอ่อไตรมาสออกงานกฐินปีสี่หกเหรียญนี้คน เรียกว่าไงเป็นเหรียญประสบการณ์นะครับรุ่นห้าแชะ นะครับเป็นเหรียญประสบการณ์รุ่นห้าแชะอาจจะยิงไม่ออกห้านัดอะไรประมาณนี้ นะครับเขาเรียกว่าเหรียญห้าแชะนะครับสวยนะเหรียญปีสี่หก นะครับแล้วก็นี่ นี่จะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อตะกั่วแต่เหรียญนี้เหรียญนี้ไม่ค่อยสวยข้างล่างตรงรอยปั๊มเนี่ยครับ นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาไปโดนอะไรกระแทกมา หรือกระแทกมาจากตอนที่ปั๊มก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เหรียญนี้แท้นะเหรียญนี้แท้นะครับ ยี่สิบห้าศตวรรษจำนวนการสร้างก็สองล้านสี่แสนกว่าเหรียญ เนื้อดินเอ่อเนื้อดินกับเนื้อชินสร้างเท่ากันนะฮะเนื้อดินกับเนื้อชินสร้างเท่ากันคือจำนวนสองล้านกว่าองค์นะครับ องค์นี้องค์นี้ก็เป็น เนื้อชินนะครับคือผมบอกไปหลายครั้งแล้วในการดูเหรียญของยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ยนะครับองค์ประกอบก็หลายๆอย่างแต่จุดจ่าตั้งอย่างหนึ่งก็อยู่ในเส้นยันนะครับต้องมีบล็อกแรงกระแทกของบล็อก พูดง่ายต้องมีต้องมีเส้นแตกในเส้นยัน นะครับลองไปส่องดูนะฮะลองไปส่องดู นะครับส่วนนี้ นี่เป็นขุนแผน นะครับขุนแผนซุ้มเรือนแก้วหลวงพ่อเต๋คงทองสามงาม นะครับ หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามนะครับก็น่าจะปีศูนย์สามนะครับพวกนี้ก็คงจะเป็นพวกดินเจ็ดป่าช้าอะไรประมาณนี้ นะครับผมเข้าใจว่างั้นนะผมเข้าใจว่างั้น นะครับหลวงพ่อเต๋ท่านก็ไม่ธรรมดานะนะครับสุดยอดเหมือนกันนะครับก็พระก็ได้มาประมาณนี้ฮะ นะครับพระก็ได้มาประมาณนี้อาจจะไม่เยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่า วันนี้ก็ ก็ไปเจออยู่นะฮะไปเจอไปเจอของ ของเซียนใหญ่ท่านหนึ่งนะครับผมถามเลยว่าทั้งกล่องเท่าไหร่ โอ้โหเปิดฮะแต่เปิดแพงเพอแพงมาก แพงจนสู้ไม่ไหว นะครับสู้ไม่ไหวก็เลย ก็เลยเลือกมาได้นิดหน่อยนะครับ นะเดี๋ยว วันนี้สู้ไม่ไหวพรุ่งนี้ก็ไม่แน่นะครับพรุ่งนี้ก็ค่อยไปถามดูใหม่อีกทีหนึ่ง <laughs> เอาอย่างไรแล้วนะครับนะครับวันนี้ก็พอมีเวลาก็เลยอาจจะพูดนานนิดนึง นะครับสุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับ คลิปนี้นะฮะผมขออนุญาตจบ เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย นะครับเซียนตัวใหญ่หวังว่านะครับคลิปที่ผมทำนะครับคงจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะฮะ ในการใช้ในการดูพระเครื่องในการ เอ่อเกี่ยวกับ ในการดูพระในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ อ่ะคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ